BCPG สร้างสรรค์ธุรกิจพลังงานสะอาด ด้วยนวัตกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตการลงทุนนะคะในวันพรุ่งนี้กันว่าจะมีทิศทางอย่างไรกันดีหลังจากที่ดัชนีหุ้นไทยนั้นปิดมาที่ระดับ 1,411 จุดเราจะมาพูดคุยกันค่ะกับคุณชัยพร น้อมพิทักษ์เจริญนักวิเคราะห์การลงทุนปัจจัยพื้นฐานด้านตลาดทุนบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้หุ้นร่วงลงมาขนาดนี้เราควรจะตั้งรับยังไงดีคะ
คือต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยตลาดยังอยู่ในภาพที่ sentiment อาจจะยังเรียกว่าอ่อนแอนะครับ แล้วก็ในแง่ของตลาดเอเชียวันนี้ก็มีการปรับตัวลง หลายกระดานด้วยกันนะครับ ผมคิดว่าภาพของตลาดอาจจะยังอยู่ในภาวะที่ค่อนข้างอ่อนแอนะครับ แต่ว่าในแง่ของ fundamental ก็ต้องมองในลักษณะที่ว่าราคาที่ปรับตัวลงเนี่ยมันมีผลทำให้มูลค่าของหุ้นเนี่ยมันถูกลงด้วยนะครับแต่นี้สิ่งที่เราต้องทำตอนนี้คือบริหารจัดการความเสี่ยงของพอร์ตในระดับหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่าลูกค้าที่มีหุ้นที่อยู่ในระดับประมาณ 1,500 ถึง 1,550 เนี่ย ถ้ามีหุ้นอยู่ในระดับที่มากเกินไปเนี่ยนะครับอาจจะต้องมีการลดลงบ้างนะครับแต่ว่าผมยังคิดว่าภาพของตลาดตรงนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะของการ correct ลูกหลักๆนะครับแต่ว่าภาพที่เรามองไปในเรื่องของตัวเศรษฐกิจและการเงินเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง ตลาดอาจจะยังอยู่ในภาพที่คนอาจจะกังวลในเรื่องของปัจจัยลบหลายเรื่องนะครับแต่ว่าการปรับตัวลงของตลาดเนี่ยก็เป็นวัฏจักรแบบนี้ครับผมคิดว่าภาพที่เรามองก็คือว่าถ้าปัจจัยพื้นฐานของเราแล้วก็ในเรื่องของตัวทิศทางนโยบายการเงินมันไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างมีนัยยะมากเนี่ยนะครับ หุ้นเนี่ยปรับตัวลงมาระดับหนึ่งเนี่ยก็อาจจะมีจังหวะในการเข้าซื้อนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งก็คือ หุ้นที่อยู่ใน ลักษณะของการปรับตัวเนี่ยถ้าเป็นหุ้น ขนาดเล็ก นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยที่ปรับตัวลงมาใน2สัปดาห์น่าจะเริ่มนิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็คงรอในส่วนของหุ้นตัวใหญ่นะครับที่ว่ารอให้นิ่งหน่อยนะครับ สิ่งที่คนจับตาดูน่าจะเป็นเรื่องทิศทางการตัดสินใจของนักทุนต่างชาติที่มองต่อการลงทุนในประเทศไทยนะครับซึ่งผมคิดว่าด้วยลำพังการตัดสินใจถ้าเฟดขึ้นอัตราดอกเบี้ยจริงๆเนี่ยการปรับลดในส่วนของนักทุนต่างชาติที่จะมองในส่วนของตลาดเกิดใหม่อย่างเอเชียเนี่ยคงไม่ได้มีการปรับ position มากนักในสายตาผมนะครับเพียงแต่ว่า sentiment ตอนนี้เป็นเรื่องของการที่ต่างคนต่างปรับพอร์ตนะครับในระดับหนึ่งตอนนี้ตลาดเองก็ต้องบอกว่าลงมาเกือบๆระดับ 10% นะครับก็ยังถือว่าเป็นระดับที่ผมคิดว่า หุ้นอาจจะไม่ได้ถึงกับเสียทรงมากนักในสายตาผมนะครับเพียงแต่ว่ารอบนี้การปรับตัวลงของตลาดเนี่ยอาจจะปรับตัวด้วยปัจจัยบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ตลาดลงมาเร็วนะครับ
ค่ะวันนี้เราเห็นหุ้นขนาดใหญ่บางตัวมีแรงซื้อเข้ามาแล้วก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดอยู่เหมือนกันนะคะ
ครับ ครับ
มีคำแนะนำอะไรนักลงทุนกลุ่มนี้บ้างคะที่อาจจะเห็นว่าตรงนี้อาจจะเป็นจังหวะในช่วงที่สามารถเข้าซื้อได้เลยอะค่ะ
ผมคิดว่าแน่นอนครับ อาจจะต้องมองในลักษณะที่เป็นการแยกราย sector เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็น sector ใหญ่4 sector เนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้กลุ่มที่ดูอาจจะเรียกว่า มี concern มากหน่อยเนี่ยผมมองในส่วนของ commodity นะครับ หลักๆเลยก็คือว่า commodity เนี่ยเป็นกลุ่มที่มันค่อนข้างจะ sensitive กับในเรื่องของทิศทางดอกเบี้ยของสหรัฐ นะครับ ในเรื่องของตัว กลุ่มน้ำมันกับปิโตรเนี่ยอาจจะยังมีแรง pressure อยู่นะครับในระยะสั้น แต่ว่าในส่วนของอย่างกลุ่มที่เกี่ยวกับสถาบันการเงินผมยังมองว่าระดับ ของการปรับตัวเนี่ยยังถือว่าปกติแล้วก็ระดับของตัว NPL หนี้สงสัยจะสูญในบ้านเราก็ยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำนะครับ value ของหุ้นในกลุ่มนี้เนี่ยเป็นระดับที่อยู่ในระดับค่อนข้างต่ำอยู่แล้วสิ่งที่เราเห็นก็คือการปรับตัวของ sector นี้เนี่ยก็ยัง in line กับตลาดนะครับก็ต้องดูว่าในส่วนของสถาบันการเงินกับในส่วนของตัว ยอดซื้อสุทธิของต่างชาตินั้นเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยขนาดไหน แต่ว่าลักษณะของการขายเนี่ยนะครับก็ยังดูลักษณะที่เป็นเรื่องของการตั้งซื้อเนี่ยเป็นลักษณะถอยตั้งรับมากกว่านะครับ ผมดูว่าตลาดเองยังอยู่ในภาวะที่พยายามที่จะหาจุดที่ต่ำสุดอยู่ในระยะสั้น ในแง่ของราคาหุ้นที่ปรับตัวลงมาในหุ้นหลายๆกลุ่มเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มเข้าสู่ในภาวะ Oversold การ rebound ระยะสั้นอาจจะมีการเกิดขึ้นได้นะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นการที่นักลงทุนนั้นหาจุดในต่ำสุดระยะสั้นเพราะฉะนั้นถ้ามองในกรอบพรุ่งนี้เองมองกรอบดัชนีที่ระดับไหนอยู่คะ
ครับ ครับผมคิดว่าตลาดเนี่ยลงมา downside นะครับ downside ระยะสั้นเนี่ยอาจจะต่ำกว่า 1,400 จุดได้นิดหน่อยนะครับผมยังดู 1,400 ไปปลาย 1,300 ไปปลายนะครับ
ค่ะ
1,400 จุดอาจจะต่ำได้นิดหน่อยแต่คงไม่น่าจะมาก ประเด็นของเฟดเองเราก็จะทราบกันก็การประชุมเสร็จวันที่ 21 นะครับเราคงจะทราบตอนเช้าอะครับของวันถัดไปก็คือวันที่
ค่ะ
22 คือวันพฤหัสบดีนี้ครับ
ค่ะ นั่นก็เป็นประเด็นที่นักลงทุนนั้นคงต้องจับตารอให้หุ้นกลุ่มใหญ่นิ่ง แล้วก็ตอนนี้หุ้นกลุ่มเล็กบางตัวก็พอที่จะเข้าไปลงทุนได้ แต่ว่าเป็นบางตัวเท่านั้นนะคะ
ถูกต้องครับ
ค่ะได้คราวนี้
เพราะว่าหุ้นตัวเล็กเนี่ยปรับตัวลงมาก่อนละครับผม
ค่ะได้คราวนี้ขอบคุณพี่นิดมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็มองกรอบดัชนีหุ้นไทยวันพรุ่งนี้ก็มีโอกาสที่จะอยู่ที่ระดับ 1,300 ปลายๆนะคะ แล้วก็แนวต้านยังมองไว้ที่ 1,400 ต้นๆอยู่ หุ้นที่ยังน่าลงทุนก็ยังหุ้นกลุ่มเล็กนะคะ ที่ก็ยังมองว่าเพราะว่าหุ้นกลุ่มนี้มีการปรับตัวร่วงลงมาหนักมากกว่าหุ้นกลุ่มอื่น แล้วก็ถ้าเป็น4 sector รายใหญ่นั้นก็ต้องมาจับตาอีกที เพราะว่าปัจจัยพื้นฐานณขณะนี้ก็ถือว่ามีแรง oversold มากแล้วนะคะ